เนื่องในศุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 อันเป็นมงคลนี้ กระผมนายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ไว้วางใจและเชื่อมั่นในองค์กรผู้ตรวจการแผ่นดิน ในฐานะเป็นองค์กรหลักที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรม จากการปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตลอดจนขอขอบคุณหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือกับผู้ตรวจการแผ่นดินและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการแก้ไขความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมของประชาชนในรอบปีที่ผ่านมาเป็นอย่างดี ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่และอำนาจในการแก้ไขความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมของประชาชน อันเนื่องมาจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมทั้งมีหน้าที่และอำนาจในการเสนอแนะเพื่อปรับปรุงกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมแก่ประชาชน หรือเป็นภาระแก่ประชาชนโดยไม่จำเป็นหรือเกินสมควรแก่เหตุ ตลอดจนมีหน้าที่และอำนาจในการตรวจสอบหน่วยงานของรัฐที่ยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด 5 หน้าที่ของรัฐของรัฐธรรมนูญ เช่น เรื่องการศึกษา เรื่องการสาธารณสุข เป็นต้น ผู้ตรวจการแผ่นดินโดยการสนับสนุนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน และความร่วมมือจากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนจำนวน 5,316 เรื่อง ผู้ตรวจการแผ่นดินได้แสวงหาข้อเท็จจริง และมีคำวินิจฉัยเป็นเรื่องร้องเรียนแล้วเสร็จจำนวน 3,199 เรื่อง คิดเป็น60%ทั้งนี้เรื่องร้องเรียนที่อยู่ระหว่างดำเนินการ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องร้องเรียนที่เพิ่งรับไว้พิจารณา เป็นเรื่องร้องเรียนที่มีความสลับซับซ้อน ซึ่งกำลังเร่งดำเนินการตามแผนต่อไป ในศุภวระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 ผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาองค์กร ไปสู่การเป็นองค์กรหลักที่เป็นที่พึ่งของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรม โดยยึดหลักการทำงานโดยสุจริตเที่ยงธรรม กล้าหาญและปราศจากอคติ พัฒนาองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรธรรมาภิบาล เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการร่วมกับหน่วยงานของรัฐและภาคีเครือข่าย ในการแก้ไขความเดือดร้อน ความไม่เป็นธรรมของประชาชน และสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป ในนามของประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอส่งความสุขความปรารถนาดี และความระลึกถึง มายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ รวมทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ มีพลังใจเข้มแข็งปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ